ไอ้ด่างบางมุด เป็นตำนานจระเข้ยักษ์กินคนที่โด่งดังในช่วงปี พศ สองพันห้าร้อยเจ็ด ซึ่งเกิดขึ้นที่คลองบางมุด ตำบลนาขา อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร จระเข้ตัวนี้มีลักษณะเด่นคือผิวหนังมีลายด่าง จึงได้รับชื่อว่า "ไอ้ด่างบางมุด" ประวัติและเหตุการณ์สำคัญ ช่วงเวลาในปี พศ สองพันห้าร้อยเจ็ด "ไอ้ด่างบางมุด" ได้ออกอาละวาดในพื้นที่คลองบางมุด ทำร้ายและกินคนไปไม่น้อยกว่า หก ราย การล่า เหตุการณ์นี้สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านอย่างมาก จนมีการตั้งค่าหัวและมีนักล่าจากทั่วสารทิศมาพยายามจับหรือฆ่ามัน แต่ก็ไม่สำเร็จ การจับกุม ในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยเจ็ด สิบเอก จำนงค์ พิมาน พร้อมเพื่อนทหารและหลานชาย ได้ใช้ระเบิด ที เอ็น ที หย่อนลงไปในวังที่จระเข้กบดานอยู่ ทำให้มันได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ผ่าท้องพบหัวกะโหลกมนุษย์สองหัวอยู่ภายใน ปิดตำนาน การเสียชีวิตของ "ไอ้ด่างบางมุด" ถือเป็นการปิดตำนานจระเข้กินคนที่โด่งดังที่สุดในประเทศไทย เรื่องราวของ "ไอ้ด่างบางมุด" ยังคงถูกเล่าขาน และเป็นที่สนใจของผู้คนจนถึงปัจจุบัน